สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผมเมื่อนี้เช้านี้ผมอยู่ตลาดนัดบ้านป่าข่าชุมชนหรือว่าตลาดนัดบ้านสองคอนโอ้ยคือเป็นตาแซ่บเลยขนมจีนเล่าจานจักบาทนะแม่จานละยี่สิบบาทป๊าดมีจานนั่งกินอยู่นี่พร้อมนั่งกินก็ได้บ่
ได้
ปัดโธ่นอนกินก็ได้แม่แล้วว่าเข่าดังพอดีแล้วนอนกิน โอ้เบิ่งเด้อพี่น้องโอ้แม่นเป็นสุดก็ได้นั่งกินก็ได้ขนมกินแบบหาบแบบโบราณเนาะตะกี้เพิ่นสิหาบเลาะน้ำบาดนะพี่น้องก็เบิ่งตามยุคตามสมัยนั่งขายน้ำตลาดนัดว้าวต่อแก้วกินผู้เฒ่าหมากหมากผู้
ผู้บุรีเด้อ
ปุ่นอ่ะปุ่นนะหมากพริกหมากเขือหอมแดงหอมบัวมีหอดกล้วยตัวนี้ตัวนี้ของแม่
แม่นจ้า
ดูนะ
กล้วยต้มน้ำบ่ได้เอามาเพราะว่ามันเน่า
หมาก เอ้ย
เน่าเลยเอาไว้ให้พวก
ก็ <laughs> ยังได้ครับแต่ละกายอยู่ดีละ
ตาไปไงไม่ลงเฟซนะเด้อเธอได้ผู้บ่าวไหม
ทุก ทุกเช้าวันพฤหัสบดีตลาดนัดบ้านปากคาหรือว่าตลาดนัดสองคอนครับผมไป
แซ่บหลายแซ่บหลายเผ็ดหลาย
เล่นกับมาเลาะพระกับมาเลาะย่ามนี่พุ่นแล้วตอกตอกมัดเขาย่ามเกี่ยวเขาเนี่ยพี่น้อง
กระตอกก็ได้มันได้หลายอย่าง
ยังเสียวตอกไปมัดเขาบ่
เนี่ยหนึ่งกรัมละสิบห้าบาทร้อยละสิบห้า
อันยาวสิเพิ่นเอาไปมัดหยังแม่มัดเฟือกบ่เฮ้ยหยัง
มันเขาก็ได้ มันเฟื่องก็ได้
โอ
มันละมัน้ก็ได้
แล้วถ้าเสียวไปมัดหยัง เอิ้นครับโอ้ยกล้วยอีหยังคือเป็นเหลี่ยมจังซั่นบัดนี้
กล้วยตีบ
หวีเดียวกล้วยตีบหวีเดียว เออเนี่ยตอกแดดกำลังออกแล้วบัดนี้นั่งฟิงแดดไปในตัว
เออ
มาฮอดนี่โพดโพบ้านนี่
นี่เรามาขายปลานำเจ้าที่นี่เนี่ยเออ
เอ้ย แล้วไงปลาแข่กับปลาโกด
ปลาแขปลากดปลาเค
อ๋อปลาข้าวก็มีปลาข้าวบ่ครับตัวน้อยนะ
ปลาขาวจ้า
เดี๋ยวว่าปลาข้าวมีหลายอย่างเด้อปลาเรา
ปลาขาวมีเกล็ด
หอยก็มีกองจักบาทครับหอยนะ
หอยกองละแปดสิบจ้าปลาแห้งห้าสิบบาทปูก็มีเดือ
กองละแปดสิบบักหอยเดือ โอ้ย
ปูก็มี
พูดมีหลายอย่างโอ
ปูได้จ้าเด้อ้ปูก็มีจ้าเก้าบาทจ้า
ย ปูนาก็มีเศร้าบาท
หนูก็มี
อันนี้อย่างนี้อาหารว่าง
อาหารหมา
<laughs> เราเสียวอย่างว่างแล้วมันตั้งใหญ่อยู่
ใส่ปลา
ใส่ป่ามกอย่างกันครับเนี่ย
มกหนูจ้ะ
หมกหน
มกหนูนะลาบข้าวต้มเห็ดจ้าต้มผักแก้วบองนะจ้าเด้อแซ่บเด้อ
ู ลาบเท่า ป้า แนวกินบ้านเฮา โพดโพ มีทุกอย่างสมพักแก้วบอง
แก้วบอง
สมผักกาดหน่อยเขาสมผักเสียมมุ่นเหรอ
หินสมผักกาดหินจ้า
สมผักกาดฮีล ปูหน้ากับมี่ครับผมอุ้ยแนวอยู่แนวกินบ้านเฮาหลายอีหลีพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ยปลาแข่ปลากดขึ้นมาตะโขงใหม่ๆบอกหอยเดือสับปะรดสับปะนัดก็มีพุ่นนะ
ร้าน
แม่ขายเป็นหน่วยบ่เฮ้ยขายเป็นโล
หน่วยละสิบบาท
โอ้หน่วยละสิบบาท
แล้วนี่เศร้าบาท
โอ้บุญปอกแล้วก็มีพร้อม
อันนั้นโรงเรียนเพิ่นสั่งจ้ะ
ได้เป็นหน่วยก็ขายให้ค่ะ เอาเป็นหน่วยไปไว้ตะปอกเองก็ได้เออเสียวแบบแม่แล้วปอกให้แล้วก็มี
บอกแล้วเรียบร้อย
โทษนะครับเด้อปาดกุ้งเล่าแห้งมากใหม่ๆเลย ถุงจักบาทนี่แม่กุ้ง
ซาวเดียวจ้า
กุ้งโขงเขานี่บ่ครับ
จ้าโค้ง
เออยังใหม่ๆสดๆพุ่นเราเลือกออกมีปลาซิวหน่อยนะ ยามขึ้นมาใหม่ๆเลย
นี่ได้
เก้าบาทเก้าบาท
เต็ม
โอ้
หลายจ้ะ
มันหนาวบ่เฮ้ยจังไหนเนาะครับเนาะ
จ้ามันหนาว
ขันมือไหลเต็มมันนั่นเลยบ่ครับ
สับปะรดจ้ะแม่แม่
โอ้ยพี่น้องนี่แหละทุกเสาร์วันพฤหัสด้วยครับเด้อตลาดสองคอนตับหรือว่าเพิ่นเดินตลาดบ้านปะคาเนาะครับเนาะบ้านปะคาชุมชน นี่ถูกเสาร์วันพฤหัสบดีครับผม ตรงลงไปพุ่นแล้วครับคือเก่าไปทางสีเมืองใหม่ตลาดเพิ่นสีอยู่สองฝั่งทางเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งนะ ฝั่งพุ่นก็มีเด้ ตลาดอยู่สองฝั่งทางเลยครับยางเลาะการะมัดระวังจักหน่อยหนึ่งรถกับสิหลายหลาย เอาพี่น้อง ยางเลาะไปนั่นกัน นี่ละครับ มามุมนี่ โอ้ มือนี้สินค้าเราหลายเด้อมือนี้
ให้ได้แค่ร้อยเจ็ดสิบพอเพราะว่าได้สิบบาทโลหนึ่งได้สาว
ปลายยอด
โลหนึ่งได้สาว
มือนี่บอกหอยเดือเราหลายเด้อเราบ่ได้เสียงไว้เด้อครับเด้อ รอบก่อนเราเสียงไว้บ่พ่อขายรอบนี้กองจูนปูน เป็นโลบ่ครับบาทเท่าจังได
ขายเป็นโลก็ขายขายเป็นหน่วยก็ขาย
โลจักบาทครับมื้อนี้
โลร้อยห้าสิบแบบบ่เลือก
ห้าสิบ
ถ้าแบบเลือกร้อยหกสิบ
อยากเลือกเอาหน่วยใหญ่ๆก็ร้อยหกสิบเพื่อแบบแบบพอเบาร้อยเท่าไหร่ก่อนครับ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบลื่นก็สิบบาท โอ้ย
อยู่กับใครอยากเลือก
ครับเบิ่งแน่พี่น้องเอ้ยปลาย้อนเล่ากับนี่
แม่ปลายอนงามๆเด้
หอยเดือเราก็งาม ปลาย้อนโลร้อยแปดสิบ บักลิ้นไม่ลิ้นฟ้าหรือเพกา มันละสิบเพื่อเศร้าครับนะ สิบบ่เศร้าบ่ครับ
มันละสิบบาท
สิบบาทสามสี่หน่วย บักลิ้นฟ้าลิ้นไม่เพกาเพื่อเดินไปหลายอย่าง ปลาคอหน่อย
เห็นจะเบิ่งในโทรศัพท์
ครับ มันสิได้เห็นเจ้าของแล้วบัดนี้ มึงแน่บักขามเล่าพุ่นอ่ะ
ขามกับขามยาก
เนาะบักขามคือไงเถอะแม่
เออบักขามยาก
ปะโถ
มันสิครบ
เบิ่งแน่พุ่นอ่ะ ไหลไปเอียนเรา ถุงละลอยนะครับเด้อ ปลาดุกกะลอยปลาคอได้บานโอ้ปลาดุกบ่พ้นเป็นวันปลาคอ
เอียนั่นถุงละร้อยห้าสิบ
ครับโอ้ย โอ้ลูกค้าเรากำลังมาแล้ว
เลี้ยถุงละร้อยจะไปค้างไว้
พูดอะ อีหยังล่ะปลาดุกบ่แม่
ปลาดุกน้ำเหล้าแล้ว
ปลาดุกหน้าบ่นะ
แม่นมันตัวบ่ใหญ่ปานใด
โอ้ย มันขอนบ่เนาะยามนี่เฮ้ยลงลี
เป็น
ครับ
เกี่ยวเขา
เป็นเกี่ยวเข่า มันบ่ขอนซ้ำเนาะมันถือพายุมาบางคันนี่
ไปค้างไว้ออมนะหมอบ่เป็นปลาดุกเลี้ยงบ่คืดนะ
มันเลยบ่ขอนซ้ำ เบิ่งได้ครับร้อยหนึ่ง บ่คือปลาดุกหน้าเด้เนาะแม่เนาะ
บ่แล้ว
ปลาดุกหน้าเฮา
เอียนก็เอียนหน้านี่
ครับ แต่ฝนบ่มาบางคันมันก็สิเป็นปลาขอนนั่นล่ะฝนมาบางคันมันก็เลยได้เป่งเอาซ้ำ
จังซี่นะในประเทศลาวนะบางทีเจ้าไปถ่ายเอา
ครับ สินค้า
ตะเบิ่งตะเบิ่ง
นี่ครับ
ฝนตกลิ้นนะนะเว้ย ฝนตกลิ้นนะขี้ต้มขายของอ่ะนะขี้ต้มมันทุกแพ้
<laughs> เบิ่งนะสินค้าเรา
พวกเรางามพวกเจ๊กองอย่างนั้นมาถ่ายนะ
เบิ่งเด้อพี่น้องพุ่นละถ้าเฮาตรงขึ้นไปทางพุ่นมันก็สิไปอำเภอเขมราชครับโอ้ตลาดเพิ่นมีสองฝั่งทางเลย เดี๋ยวเราฟังนี่ให้มันจบก่อนเนาะจังข้ามไปฟังพุ่นเนาะครับเนาะ พุ่นละ บรรยากาศสุดยอดเลยครับตลาดนัดสองคอนทุกเช้าวันพฤหัสบดีครับตลาดนัดบ้านสองคอนหรือว่าบ้านป่าข่าชุมชน ครับผมอำเภอโพธิ์ไทรจังหวัดอุบลราชธานีครับ เออลงไปเบิ่งสนทางพุ่นก่อนครับสิเป็น ร้านขายปลาน้ำโขงปลาเขื่อนของแม่น้อมและกะแม่ล่อนครับ ร้านขายอาหารปลา มื้อนี้เราได้หยังมาเนี่ย ไปเบิ่งนำกันครับผม ดูได้ อันนี้ก็แม่หน่อยตัวเปิด อันนี้ <laughs> คือมันโพดแต่บานนี้ มันเป็นเห็ดบดด้วยเห็ดกระด้างแล้วแม่นี่ เห็ดบดจังหน่อยมันสิเป็นเห็ดกระด้างแล้ว
เห็ดบดกระด้าง
ป๊อด คุณแม่อันกล้วยเราคืออ้วนคือพี่เขาเนี่ยหวีจักบาทนะครับ ป๊อด หวีละเศร้าบาท สามหวีห้าสิบอีกต่างหาก ปัดโธ่ หวีละเศร้าจังเด เมียโอ้ยไข่กลัวแล้วเมียบางเนี่ย กล้วยก็น้อยบางไงพวกมันโน่มันคือพี่เขาแท้
พี่คือเจ้าเนาะ เห็นมากล้วยพี่
พี่ว่าเป็นคนไทย พันนี่อย่างของเพิ่นกล้วยน้ำว้าธรรมดาดิวะเราก็ปลูกได้คักแท้ โอ้ยมันหน่วยใหญ่อีหลีเลยเนาะ โอ้เราขายถึงหลายหวีละเศร้า สามหวีเศร้าหาบานานี่ยังขึ้นไม่รีบเลย กล้วยเลย เออไปพี่น้อง ตุดา ปลาแดกกามี ปลาเหยียบกามีโอ้ร้อยต่อร้อยเท่าไหร่ล่ะครับมื้อเดียว
ร้อยต่อร้อยเศร้า
ร้อยต่อร้อยเศร้าเด้อคิดปูมกันลงมาแล้ว ร้อยต่อร้อยยี่สิบบาท
ยังมีหลายอยู่เนาะที่โป่ง
โอ้ยลืมถามอันแม่น้อมโลเท่าไหร่ครับไอ้เฮ็ดบดเฮา
โลละหกสิบจ้ะ
โลละหกสิบ เอาคือลงมาคักแท้บาทเนี่ย
หนึ่งแปดหก
ช่วงวันนึงหันโลละร้อยเหลือหกสิบเด้อพี่น้องเด้อ
ปลาเราก็หลายปลาย่อนหน่อยปลาย่อนใหญ่มีเบิด
โอ้ยปลากาย
หมู่บ้านที่หนึ่งนี่เป็นตำบลสูง
ปลาเอียง
ปลา ปลาหางแดงบ่จัก
ปลาหางแดง
สมซื้อ ปลาขาวหางแดง
โอ้เนาะ
กัดขนาด
ปลาตองปลาอีหยังวะเนี่ยเขาเอิ้นว่า
อุ้ยมีหอดปลาหัวขาด
ใช้ปลาหัวขาด
เนี่ยมีแต่หัว
โอ้ ปลาหัวขาดก็มี
กล้วย เอาไปหอยไว้กินในสุกมันก่อนเดี๋ยวทั้งหลังก็สิสุกน้ำ <laughs> เบิดเครือพี่น้องเห็นไหม อืม
ตากล้วยอยู่ข้างเฮือนล่ะ ใช่อีพ่อตา
นะดูนะ ปลาเราโอ้ย มันแหน่ผู้น่ะปลาหัวปลากับมี โอ้ยพี่ ปลาขบใหญ่เราอยู่ในถุงผู้น่ะ ปลาแข่ ปลาข้าวก็มี โอ้พุ่นปลาแข่ใหญ่อยู่ในถุง บ่ทันออกจากถุง ปลาเพียปลาขาว
ปลาแขกตัวบักใหญ่ปลาตองบักใหญ่
หลายอย่างเด้อครับเด้อ
ปลาย่อน ปลาย่อนใหญ่
ดูนะผักกระเดาเราผักกระเดาก็ออกแล้วเด้อนะ
ทั้งนี้ก็มีผักกระเดา
โอ้
ตั้งนั้นปลาปลาตองว่ะ
เข้ากันบาดนี้กับลาบปลาตอง <laughs> เราเลาะกายผักกระเดาครับ สะเดาทวาย เบิ่งได้พี่น้อง บรรยากาศคึกคักหลายนะครับเด้อร้านแม่น้อม กับร้านแม่รอน ไอ้แม่น้อยกับแม่น้อมครับ พี่น้องเลาะเบิ่ง สุดยอดเลยครับ ร้านแม่นอม โอ้
เครื่องไว้สาม
นะ กลับมาทางนี่แม่เราเหมากล้วยเบิ่เราหวีละเศร้าบาท
เมาบ่ละบ่เดิน
มันกับโพดหวีละเศร้าบาทหวีบางไง หน่วยบักอ้วนตุปุอยู่ ร้านแม่น้อม เฮ็ดกระด้างเฮ็ดบดมื้อนี้โลละหกสิบบาทจิโปม ลอยต่อลอยเศร้า คุณปลาโอ้ยคือคักขนาดนะครับเด้อพุ่นละตลาดเพิ่นกะ
คือว่าเนี่ยเลยบ่มีหมู่ให้เอาโลดมันจังได๋ดอกนี้ก็ได้
ยาวลงไปฮอดทางพุ่นละพี่น้อง ไงพี่น้องบรรยากาศดีดีเลยครับวิวสวยงามมากมันขายอยู่สองฝั่งถนนเลย นะพี่น้องเป็นตะยางเลาะตะวากันย่างกันระวังรถระวังล่านิดหนึ่ง ว่าขายอยู่ข้างถนนเลยครับ เอาดิพาพี่พาน้องข้ามไปทางพุ่นละบัดเนี่ย อ้าว ข้ามไปฟังทางพุ่นละครับ ขายอยู่สองฝั่งถนนครับฝั่งนี้สิเป็นมุ่งหน้าไปอำเภอเขมราฐครับถ้าอยู่ฝั่งพุ่นสิมุ่งหน้าไป อำเภอศรีเมืองใหม่ เลาะหาเบิ่งได้อยู่ได้กินครับ พี่น้อง
สิบบาทจ้า
วางขายแบบบ้านๆเฮาเลยบักบวบบักทั่วปี นี่สิเป็นอาหารทะเล นะ มีหอดกบหน้ามีปลาเห็นบ่ อ่า กล่องเท่าไหร่นะครับปลาขาวเนี่ยกล่องละห้าสิบมีปลาเสี่ยมปลานางปลากดก็มีปลาขาว หลายอย่างเด้อครับเด้อ ปลาน้ำโขงเฮาโอ้หุ่นปลากระเดาบักฮุงบักทั่วนั่นเองเสียวแบบปิ้งแล้วก็มีนะ <laughs> ปิ้งให้เรียบร้อยสิบบาทเออ อยู่แนวกินบ้านเฮาผักมีสีใบพวงมาลัย มีเบิดมาเลาะเบิ่งได้ครับตลาดเช้าสองคอน อำเภอโพธิ์ไทรจังหวัดอุบลราชธานีโอ้ทางนี้เพิ่นจนเบิดละ แน่พี่น้องพุ่นละมองคนหุ่มหลายๆพุ่นละ นี่แหละมองคนหุ่มเล่านี่ละ
ใครแม่
พุ่นน่ะไก่เล่าหอยมาเป็นรถเป็นพวง ผักกาเดา
มืออยู่เป็นตาแสบ
ไก่เราหอยมา
ต้มมือนี่แซ่บมืออื่น
ตัวเท่าไหร่เลยครับเขาจังไหนเป็นโลโอ้ขายเป็นตัวละร้อย ตัวละหนึ่งร้อยบาท
ร้อยเดียวครับ
นะนะ นะ แต่เราเขียนขาย
อย่าไปผู้ซีบ่เฮ้ยบ้านเขาจะเอิ้นไป กระเดาแล้วจ้า กระเดาเห็นลูกเจ้าของ
แนวอยู่แนวกินหลายเด้อครับ ซุปบะหมี่จักบาทนี่แม่ ซุปบะหมี่เก้าบาท ซุปอัน ซุปอีหยังนี่วุ้นเส้นใส่อีหยังนี่แม่เพิ่นเอิ้นอีหยังนี่ซุปคอบ่
บ่บ่ซุปเห็ดเห็ดเห็ด
โอ้โหซุปเห็ดกระด้างเห็ดแดงนี่เนาะอันนี้ลาบปลา
นี่ลาบมีซกเล็ก
โอ้อันนั้นซกเล็กโอ้ยกำลังข้น
กำลัง
ซกเล็กซกเล็ก
ซกเล็กซกเล็ก
ซกเล็กบ่
จังได๋เฮาอยากซุปบักหมี่บ่เฮาสิเอาซุปเห็ด
เด้ลาบนี่เด้ๆซุปหมี่นี่ เอาเบิดสองหั่นมันจะได้กินเบิดสองอย่าง เออทุกวันเช้าส่วนตัว
เอาได
เออแม่
เอาซุปบักหมี่นำบ่เหรอ ถ้าเดี๋ยวอันนี้ลาบปลาตองหรือลาบปลาขาวแม่
บาท
โอ้ลาบปลาตอง อยากซุปบักหมี่ไว้เป็นตาหอมบักง่าใส่ง่าอยู่บ่แม่
ใส่บักหลาย
เอา เป็นตาแซ่บอยู่ ถ้าเสียวลาบงัว
เดี๋ยวลาบงัว
<laughs> เอาแบบ ขอบคุณครับ นี่พี่น้อง
โอ้ต่อตู้
โอ้น้องพ่อกล้วยยักษ์อีกแล้ว โอ้ย กล้วยสมโพธิแท้เนี่ย
กล้วยตีบ
แม่นบ่
แม่นบ่
เพิ่นเอิ้นกล้วยอีหยังแม่คือหน่วยใหญ่แท้
กล้วยหักมุกจ้า
กล้วยหักมุก
บ่ เขาเรียกว่ากล้วยตีบ
โอ้
อันเดียวกัน
หวีจักบาทนี่ครับคือหน่วยใหญ่แท้
ทีละสามสิบ
โอ้สามสิบก็พอซื้อเด้อมันหน่วยบักใหญ่โอ้
หวีละสามสิบ
กล้วยหักมุกแม่เราอะ
มุก
หวีบักใหญ่หนึ่ง นะพัก พอเราเก็บขึ้นมาก็กำลังกำกำลังหั่น นะครับยาวไปพุ่นละทางเข้าไปอำเภอเขมราฐ เฮ้ย สุดยอดบรรยากาศเลยครับผมตลาดนัดบ้านเฮา แนวอยู่แนวกินแนวค้าแนวขายผู้เฒ่าผู้แก่หาของมาขายครับผม บรรยากาศตอนนี้ก็กลับมาหนาวอีกแล้วครับผม ลมวอยๆแต่ว่าดีเนี่ยจักหน่อยบางหนึ่งหันนี่มีแดดออกอยู่ ออกข้าวหนึ่งแดดออกข้าวหนึ่งก็ฮุบอีกซ้ำ ตอนนี้ก็เริ่มหนาวอีกแล้ว ตอนเช้านี่ลมแห้งแห้งเข้ามาหอด ลมหนาวมากพี่น้อง โอ้ยบรรยากาศดีอีหลีเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งวิวสวยงามหลาย ตลาดเช้าสองคอนอำเภอโพธิ์ไทรจังหวัดอุบลราชธานีครับผม รถขนฝันไปแล้วครับ บ่แม่นหมอนทองเด้อพี่น้องนี่อันนี้โพไซ <laughs> รถรับส่งนักเรียน สามแยกสองคอนครับบางคนเพิ่นก็เอิ้นตลาดสองคอนบางคนเพิ่นก็เอิ้นตลาดบ้านป่าข่าชุมชนครับผมโอ้ยวังหันแดดออกมานี่ครึ้มมาอีกแล้วมืดมาแล้วพี่น้องเอ้ยนั่นครับไปอำเภอโขงเจียม ในบางฝ่ายไปโขงเจียมไปทางคุณพี่น้อง ไปทางอีกทางหนึ่งสองสี่ไปเขมราฐ
มาลดกระหน่ำลดแบบป๊อกไม่ว่าจะเป็นกระปุกคู่แว่นตากาวตราช้าง
ไม่ยังละบาด
แปรงสีฟันกล่องดินสอก็สิบบาทย่าม
ไม่ยังล่ะ ฝิงไฟยังไงเพิ่นปิ้งไก่เจ้ามาหาฝิงไฟเพิ่นอยู่นี่
ไก่ต้องปิ้งแล้วแล้วก็ปิ้ง
โอ้แต่ว่าคืออุ่นดีแท้เนาะโอ้
อากาศเย็นแล้ว
เดี๋ยวแต่เราหนาวเราฝิงไฟ ไก่บ่ปิ้งให้เพิ่นมาฝิงไฟเพิ่นเซย เอิ้นเด้อพี่น้องพี่น้อง
อากาศหนาว
แม่น เอาอยู่บ่ปิ้งไก่พุ่นเราปิ้งแล้วทางพุ่น กลับมาหนาวอีกแล้วพี่น้อง บรรยากาศ งามขนาดเด้อโอ้แม่เราดังขายปลาแดกปลาไหลอยู่เทิงๆพุ่นแล้วมาได้ใส่ก่อนแล้วว่าเราเอาปลาแดกมาได้ใส่ก่อน
เขมราฐ
บ่แม่น
อิหยังพุ่น
นครพนมคือหยังพุ่น แม่ป่ามาตามแม่น้ำสงครามเนาะเราว่าแต่นครพนมเด้อพี่น้องแล้วเรานั่งขายทั้งรถเลยพุ่นนะ
มาลดกระหน่ำแบบล้างสต็อก
ได้พี่น้องเบิ่ง โอ้
บาทเท่านั้นครับผ้ากันเปื้อนก็สิบบาทเช่นกัน
ใช่ปะไปทางพุ่นมันก็ออกสิมืดๆจักหน่อย โอ้ยคือฝนสิตกนี่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ บรรยากาศ ดูนะปิ้งไก่พอแล้ว หอมแม่เราอีกแล้ว แล้วเรานั่งขายอยู่ทั้งรถคือเก่านี่แหละครับผมปลาแดกปลาร้าปลาแซ่บปลานัวมาจากแม่น้ำศรีสงคราม นครพนม
จากแม่น้ำศรีสงครามนครพนมพุ่น
แม่นบ่แม่แม่น้ำสงครามหรือซื้อบ่เคยเพิ่นเดิน
ฝาก ฝากนครพนมไปอีก
ฝากไปพุ่นอยู่
ฝากไปเด้
บ้านเฮาเฮามานี่แม่มานอนอยู่พี่ก่อนบ่
ไปบ้านอยู่เขมราฐ
โอ้แต่ว่าปลาครับอันนี้ไปเอามาหรือซื้อมาแตะพูน
เอามาแต่พุ่น
ผมนึกว่ามันขับรถมาแตะพุ่นคือคักแท้ตอนเช้ามานี่
บ่เร็วดอกบ้านอยู่เขมราฐ
โอ้ครับ
บ้านบ่อยู่ไกลดอก
แต่ว่าปลาแดกไปหยังนี่
ปลาแดกมาจากนครพนมเลยนครพนมไปอีกพุ่น
แม่น
เอ้ยนครพนมไป
ผมนึกว่ามันขับรถมาแตะนครพนมคือเก่งแท้
สายสาย
ขายอยู่ท้ายรถแบบง่ายๆเลยพี่น้อง
สองร้อยกว่าโล
บ่ต้องย่อขึ้นย่อลงปิดฝาท้ายแล้วก็ไปได้ ไปนัดใดก็ไปจอดเลยขายสบายๆบ่ต้องตั้งร้านยาก สบายปานยังนี่แหละครับมีปลาแดกปลาแจงก็มีปลา ใส่ตำบักฮุงก็มี
ค่ะ
อันนี้เป็นปลาร้าสับแล้วก็มีแม่นบ่แม่
ค่ะปลาซีพี่ค่ะ
โอ้ คันพวกนี้เขาขายโลเท่าไหร่ท่านแม่
ฮะ
โลเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้สี่สิบ
อันนี้สี่สิบ
ตัวนี้หกสิบ
อันนี้มันเป็นปลาแจ่วบ่ครับมันจังไดหกสิบ
ปลาแก้วค่ะหัวปลาแดกตวง
โอ้เป็นหัวปลาแดกตวง
ตัวนี้จะแม่นเฮาสมแล้วแนวนะ
โอ้อันเขาจะเอาไปใส่ตำหุงเอาจังไดบัดครับ
เอาตัวนี้
โอ้อันนี้สันโลเท่าไหร่นะแม่
โลสามสิบ
ผสมให้เรียบร้อยล่ะโอ้นี่ล่ะพี่น้องแม่เราขายอยู่นี่ล่ะอยู่แยกอยู่มุมทางนี่ล่ะสิแนมเห็นรถดอกแล้วนั่งอยู่ทั้งรถนั่งสูงกว่าหมู่ดอก
ค่ะ
มาซื้อได้มาอุดหนุนได้ครับ ทุกเช้าวันพฤหัสบดีนั่งโต้ลมอยู่ทั้งนี้ละหนาวกันหนาว <laughs> โอเคครับผมแม่ขายดีๆครับขอบคุณครับครับ โอ้ มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนคนบ่ค่อยปานใดครับมันหนาวบางคนเพิ่นก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะพี่น้อง
เรานำมาจำหน่ายกันในราคาลดกระหน่ำ
เบิ่งแน่พี่น้อง ทางนี้ก็สิเป็นขายพวกกระทรงกระสอบครับขายดีครับช่วงนี้กระสอบเข่ากับแยงตากเข่า
เสียงเข้ามาวันนี้เราได้นำสินค้าหลายๆอย่างมาบริการ
เบิ่งเนี่ย บรรยากาศสุดยอดเลยนะครับทางนี้อุ้ยตัดกับท้องฟ้าตรงลงไปนี่ก็สิไปอำเภอเขมราฐครับไปวัดปากแซง พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ ครับทุกเสาร์วันพฤหัสบดีครับ ตลาดเช้าสองคอนหรือว่า ตลาดบ้านป่าข่าชุมชนพี่น้องเมืองนะ วิวงามงามบรรยากาศดีหลายครับตัดกับท้องฟ้าทางพุ่นแต่ว่าข้างหลังผมบุญละครับตลาดนะแต่ว่าเพิ่นก็ล่ามมาฮอดพี่อยู่พูดผู้เฒ่านั่งขายอยู่พุ่นก็มีครับทางนี้ก็สิเป็นเสียโพงเสียผ้า นะพี่น้อง